เหตุที่จิตไม่เป็นสมาธิมีอยู่7ประการ เหตุที่จิตไม่เป็นสมาธิหนึ่งนั่งไม่ถูกวิธี นั่งไม่ถูกวิธีจิตไม่เป็นสมาธิ สองจิตตกกังวล จิตตกกังวลไม่มีสมาธิ สามเหนื่อยมาก เหนื่อยมากแล้วมานั่งสมาธิไม่เป็นสมาธิต้องหายเหนื่อยก่อน จิตเป็นสมาธิไม่ได้เหนื่อยมาก นอกเหนือจากนั้นแล้วสี่ เจ็บปวดหัวป่วยไข้ อาพาธ จิตเป็นสมาธิไม่ได้ ห้าราคะเกิดหกโทสะเกิดเจ็ด อารมณ์มากระทบอย่างแรง จิตไม่เป็นสมาธิถ้าไม่ฝึก เป็นสมาธิไม่ได้เลยนะ เนี่ยขอฝากท่านทั้งหลายไว้ในโอกาสนี้ด้วย อันนี้มีความหมายอย่างนั้น ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เดี๋ยวขอย้อนไปถึงเหตุผล ว่าการฝึกสมาธิ มันมีประโยชน์มากอย่างไร การฝึกสมาธิมันก็จะมีประโยชน์ที่กล่าวมาข้างต้นอีกหลายประการ เช่นเดินจงกรมไปบ้านอย่าลืมเดินจงกรม เดินจงกรมก่อนเสมอถ้าเราไม่เดินจงกรมนั่งอย่างเดียวไม่ได้อานิสงส์ ผลงานก็จะไม่ได้ จะไม่เกิดประโยชน์ผลแต่ประการใดชัดเจนมาก ออกมาชัดเจน ท่านทั้งหลายเข้าใจดีนะ กุศลจะเกิดขึ้นกับเราอกุศลจะไม่เกิดทำอะไรจะได้ไม่ประมาทไม่พลาดพลั้งไม่มีอะไรที่จะมีความประโยชน์ในชีวิตนี้แน่นอน